สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel อีกแล้วจ้ามาเพิ่มเติมการคือสีธัญญาเหมือนเดิมจ้า เจ๊แก้วจ้ะ ไบโพล่า โอ้ยหอยงึดหลายพี่น้อง ป้องป่ายสุขุสุคน มาได้จ้ามากินข้าวน้ำยายแก้วเด้ออุ้ยแก้วบนลืมยายแก้วลืมเอานั่นมาอีกแล้ว พี่น้อง ลืมเอา อันนี้มันเป็นน้ำมันหมูมันเป็นน้ำมันแหม อันนี้ถ้วย จะเอาไม่ได้มันจะเป็นถ้วยมันจะเป็น เออ เดี๋ยว พี่น้องป้องไปสุขุสุคนเลยเด้อจ้า อันนี้ก็อันนี้ก็มีนะซาลาเปายายแก้วซื้อมาตุนไว้ ซื้อมาตุนไว้ยามมันกลางวัน ซาลาเปา ซาลาเปาหมูอะไรก็ ซาลาเปาไข่เค็ม นี่แหละนี่แหละไม่ได้โฆษณาด้วยพี่น้องเลยซื้อมาตุนไว้ ฮ้อนมาพี่น้องยายแก้วลืมจับไอ้แมวเอามาหู ลืมจับแมวทำหมันเลย กินข้าวไปแล้ว อืม บรอกโคลี่ วันนี้กินข้าวกับบรอกโคลี่ ผัดบรอกโคลีใส่อกไก่พี่น้อง แม่เจ้าจะเอา ปลาย่าง อืมเอาทิ้งเอาไว้ เอาไปกินตอนเที่ยงดีกว่า แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แกงส้ม อืม แกงส้มดอกแค อืม แกงส้มดอกแค อืม โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวจะแก้วก่อน ดูน้องก่อน มา มาเด้อน้องเด้อโอ้ย ตกใจเบิด น้องเรียก แซ่บน้ำกันจ้ะ กำลังให้ น้องเข้ามา แล้วก็ตกใจเบิด มาเลยจ้ะ ข้าว อืม อร่อย อันนี้ก็ผัดกับ ผัดใส่หอมหัวใหญ่ กระเทียม ไข่ แล้วก็พริกไทยดำ ใส่เยอะๆพริกไทยดำ กระเทียม กระเทียมหัว อืม กินอย่างนี้แหละพี่น้อง อืม มาเด้อมาซอยยายแก้วแซ่บเด้อจ้ะ อร่อยอร่อยกันนะจ๊ะผัดวันนี้ผัดผักรวมมิตรจ้ะ ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยนะพี่น้องเด้อเนี่ย หอมหัวใหญ่ ใส่เข้าไปโลดเนี่ย อืม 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 อร่อย อืม อืมหอมหัวเล็ก อืม กินหัวใหญ่มากินหัวเล็ก นะ แกงส้มดอกแค ก็มีดอกแคมีมะละกอ มีหัวไชเท้า มีกวางตุ้ง สามอย่าง อ่ะ อืม หอมหัวใหญ่ จับจับเด้อพี่น้องเด้อ จับแจ๊บน้ำกัน อืม อร่อยมากเลย กาแฟ กินหมดมือ กาแฟดำกินหมดมือ หมดมือจ้ะ เดี๋ยว เช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ดกันพี่น้อง อืม โอ้ย หกแล้วพี่น้องเช็ดไปเช็ดมา ถ่ายแก้ว อืมย้อยอ่ะ จริงอ่ะ บอกก่อนนะพี่น้อง เพราะว่ากินได้ ตำนี่ยายแก้วไปท่านได้อิ่มหรอกจ้ะยายแก้วไปต่อ YouTube จ้ะ ว่ามันลาพี่น้องคนบางคนกินได้มันลาเนี่ย มันล้าเนี่ยพี่น้อง ต้องไปทุกคน เดี๋ยวยายแก้วไปต่อเพจอีก คันผู้ใดเข้ามาไปเบิ้งเพจด้วยนะจ้ะ เพราะยายแก้วจะไปต่อเพจอีกจ้ะ กินให้มุ้เจ้าเบิ้งซื่อๆเนี่ย อืม อืม อืมหวาน หวานพี่น้อง อืม มันงอม มันงอมมันเลยหวาน อันนี้ไว้กินกลางวันด้วยจ้ะ แต่เดี๋ยวลองฉีกดูนี่ ลองฉีกอันนี้ให้ดู โอ้มันเป็นข้าวตังจ้ะเนี่ย มันเป็นข้าวตังจ้ะเนี่ย เนี่ย เป็นข้าวตัง เนี่ย เป็นข้าวตังแผ่นๆนะจ๊ะอืม อืมกรอบ อืม อืม อืมมันกินกับกาแฟดำ อืมเข้ากัน อืม ใครไม่ได้ชอบกินนี่ค่ะ กดไลค์ให้เจ๊แก้วหน่อยเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แก้วหน่อยเด้อจ้ะ อืม อร่อยมาก จะกินให้ครบไม่หมดเพราะว่า เวลามันน้อยอันโยเกิร์ตกำลังกิน โยเกิร์ตกำลังกินน้ำบ่าย อืมอร่อย ดังนะ อืม ดังห้อง อีกตอนสุดท้ายอ่ะ บรอกโคลี ถ้าใครชอบเมนูนี้ diet เมนูนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องแก้วตาพากิน Channel กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายแก้วในเด้อจ้า ยายแก้วกราบขอบคุณเป็นอย่างงามเด้อจ้า